มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกระทรวงพาณิชย์อนุมัติเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่ 12 ธ.ก.ส.พร้อมโอนเงิน 5 มกราคมนี้นะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธ.ก.ส.จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรในวันที่ 5 มกราคม 2566 แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่มีการหักหนี้เกษตรกรแต่อย่างใดนะครับทางนี้การโอนเงินชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ผ่านมาที่มีกรณีโอนเงินไม่สำเร็จจากปัญหาด้านบัญชีเงินฝากซึ่งจากการติดตามของธ.ก.ส.พบว่าได้มีการแก้ไขปัญหาไประดับหนึ่งแล้วนะครับทำให้ยอดการโอนเงินให้เกษตรกรไม่สำเร็จลดลงอย่างไรก็ตามครับขอให้เกษตรกรตรวจสอบบัญชีเงินฝากแล้วก็ติดต่อกับธ.ก.ส.เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการรับเงินชดเชยส่วนต่างตามโครงการเช่นกรณีปัญหาชื่อสกุลไม่ตรงบัญชีปิดบัญชีถูกอายัดหรือหากยังไม่มีบัญชีเงินฝากกับธ.ก.ส.ขอให้เกษตรกรติดต่อเปิดบัญชีใหม่กับธ.ก.ส.สาขาในพื้นที่เพื่อธ.ก.ส.จะได้ดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรได้ต่อไปครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ